สวัสดีครับ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนครับ วันนี้มาเจอกันในรายวิชาสุขศึกษาครับ เช่นเดิมครับ เรื่องที่คุณครูจะสอนนักเรียนวันนี้เป็นเรื่องของการป้องกันภัยจากสารเสพติดครับ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาเพิ่มเติมครับ มาดูกันครับ การป้องกันและการแก้ไขปัญหาสารเสพติดครับ บทบาทของตนเองครับ ต้องศึกษาความรู้เกี่ยวกับโทษ และพิษภัยของสารเสพติด มีความภาคภูมิใจในตนเองนะครับ สำนึกในบทบาทหน้าที่ของตน ทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสรักษาสุขภาพอนามัยอยู่เสมอครับ คบเพื่อนที่ดี การใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ในการสร้างเสริมคุณค่าให้กับตนเอง มีทักษะในการดำเนินชีวิต ขอคำปรึกษาจากผู้ใหญ่ผู้ปกครองหรือบุคคลที่ไว้ใจได้เมื่อมีปัญหาครับ นี่คือบทบาทของตนเองครับ ต่อไปเป็นบทบาทในครอบครัวครับ การสร้างครอบครัวให้อบอุ่นเพื่อให้สมาชิกในครอบครัวมีความสุขนะครับ เชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่นะครับ มีความรักความเข้าใจอันดีต่อกันในครอบครัวนะครับ เป็นสิ่งสำคัญ ไม่ทำให้พ่อแม่เสียใจด้วยการห่างไกลจากสารเสพติดนะครับ ห้ามไปยุ่งนะครับ ต่อไปเป็นบทบาทในโรงเรียนครับ มาดูพร้อมกันครับ ศึกษาหาความรู้ในเรื่องสารเสพติดอย่างสม่ำเสมอ เคารพเชื่อฟังในคำสั่งสอนของครู เมื่อทราบว่ามีเพื่อนติดสารเสพติดต้องรีบแจ้งครูและพ่อแม่หรือผู้ปกครองของเพื่อนให้ทราบนะครับ ให้ความร่วมมือกับทางโรงเรียนโดยเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆที่ทางโรงเรียนจัดให้ครับ นี่คือบทบาทในโรงเรียนครับ ต้องเชื่อฟังนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นบทบาทในการปฏิบัติตามนโยบายของรัฐบาลนะครับ ศึกษาหาความรู้และทำความเข้าใจในนโยบายของรัฐบาล ในการป้องกันและแก้ไขปัญหาสารเสพติดนะครับ หลีกเลี่ยงสารเสพติดด้วยการทำกิจกรรมทางบวก เมื่อทราบเบาะแสเกี่ยวกับสารเสพติด ควรแจ้งครู พ่อแม่ หรือผู้ปกครองให้ทราบนะครับ ให้การสนับสนุนและให้ความร่วมมือกับรัฐบาลในการป้องกันและแก้ไขปัญหาสารเสพติดครับ ชักชวนผู้อื่นให้ลดละเลิกจากสารเสพติดนะครับ ข้างล่างก็เป็นโลโก้พลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดนะครับ มีธงสีธงชาติด้วยครับ แดงขาวน้ำเงินขาวแดงนะครับ เห็นไหมครับ ต่อไปเป็นใบงานครับ ข้อที่หนึ่ง นักเรียนมีวิธีการป้องกันจากสารเสพติด อย่างไรครับ ให้ตอบมาครับ ต่อไปข้อที่ สองครับ เมื่อเพื่อนติดสารเสพติดจะมีวิธีการชักชวนให้เลิกสารเสพติด อย่างไรครับ ตอบมาเช่นเดียวกันครับ พบกันใหม่ชั่วโมงหน้าครับ ขอให้ทุกคนโชคดี ดูแลสุขภาพครับ ตั้งใจทำงานและเจอกันครับ สวัสดีครับ